สวัสดีทุกคน มีของมาส่งอีกหนึ่งชิ้นจากทาง New Balance นะครับ เดี๋ยวผมติดไมค์ก่อน คลิปที่แล้วเรารีวิวตัว New Balance Fresh Foam More วี ห้า เป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยนะ ตอนนี้เนี่ยมีอีกตัวหนึ่งของ New Balance ที่เป็นในตระกูล Fresh Foam เหมือนกันนะ ส่งมาให้เราได้รีวิวอีกหนึ่งคู่ นี่กล่องแดงอีกแล้วนะครับ นั่นคือ New Balance Fresh Foam หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ วี สิบสี่ ก่อนจะเริ่มต้นชมคลิปนี้นะครับ ฝากเพื่อนๆช่วยกันกด subscribe ให้ช่องเราด้วยนะ วิ่งไงอ้วนนะครับ ทางช่องทางของแฟนเพจ Facebook ช่องทางของ YouTube ช่องทางของ TikTok ทั้งหมดใช้ชื่อ Account เดียวกันวิ่งไงอ้วน ฝากทุกคนช่วยติดตามด้วยนะครับ เพิ่งมาสดๆร้อนๆ รองเท้าวางขายวันที่ สิบ นะครับ สดๆร้อนๆเลยอ่ะดูข้างกล่องก่อน ตัวนี้นะครับจะเป็นตัว หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ วี สิบสี่ นะ ผมสั่งไซส์มาเป็น สิบเอ็ดจุดห้า ยู เอส นะครับยี่สิบเก้าจุดห้า เซน แล้วก็ตัวนี้เป็นหน้าเท้ากว้างแบบ สอง อี ก็หน้าหน้าเท้ากว้างกว้างหน่อยเนาะ ก็ดูข้างกล่องครับ ก็เขียนว่าเป็น Y แบบนี้เนาะ นี่ก็จะเป็นตัวหน้าเท้ากว้างนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องสดๆร้อนๆให้ทุกคนได้ชมกันในคลิปนี้เนาะ อ่า มาดูกัน เฮ้ย ผมเลือกซื้อเป็นสีอะไร ทุกคนน่าจะเดาไม่ผิดครับ ผมเลือกซื้อสีน้ำเงินครับ นี่เป็นไงสวยไหมตอนนี้ที่วางขายเนี่ยก็จะมีอของ New Balance เองเนาะ ก็จะมีทาง Run to Paradise นะครับ แล้วก็จะมีที่อวริน เอวรินนะ เอวรินที่มีขายอยู่ อ่ะให้ดูใกล้ๆก่อน นี่ สีน้ำเงิน เป็นสีโปรโมทของเขานะครับ อันนี้ข้างไหน อันนี้ข้างซ้ายนะ เดี๋ยวเราดูข้างขวาก่อน ข้างขวาอยู่นี่ นี่สดๆร้อนๆเลยนะทุกคนนะ เพิ่งมาไปไงทุกคน ดูดีไซน์ก่อนครับ เขามีการปรับดีไซน์เล็กๆน้อยๆนะครับจากตัว วี สิบสาม เนอะ ตัวนี้ผมซื้อมาเป็นสีน้ำเงินนะตัว Navy เนอะคุมโทนน้ำเงินเลยนะครับแล้วก็จะมีโลโก้ New Balance ตรงนี้เป็น reflect สะท้อนแสงนะครับ ส่วนตัว เอ่อ midsole นะครับก็จะมีการไล่สีตรงนี้เนาะจะเป็นสีเหลืองเขียวฟ้าในส่วนของตัว midsole ตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีเขียนเป็น Fresh Foam ในส่วนนี้เนาะ ส่วนตรงบริเวณของ ท้ายด้านท้ายนะครับก็จะมีการเขียนโลโก้ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ เห็นไหม แล้วก็ตรงนี้ก็จะเขียนเป็น New Balance Fresh Foam หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ อย่างนี้นะครับ ไอ้ข้างทางด้านในบ้าง ตรงนี้ก็จะเป็น Reflect สะท้อนแสงเนาะ แล้วก็อันนี้ในส่วนของตัว Outsole นะครับ ดีไซน์ของ New Balance ในปีนี้นะครับตั้งแต่ตัวมอที่เรารีวิวก่อนหน้านี้เนาะรวมถึงตัวนี้นะก็ออกแบบมาค่อนข้างที่จะคล้ายๆกันเลย มาดูส่วนของ Upper กันบ้าง Upper ตัวนี้นะเป็น Engineer Mesh นะครับซึ่งจะเหมือนกันในตัวมอ วี ห้า เนาะแต่ถ้าเทียบกับในตัว วี สิบสาม นะครับตัว วี สิบสาม นี่จะออกไปทางนิดๆหน่อยนะมีการยืดหยุ่นหน่อยแต่ตัวนี้เปลี่ยน Upper มาเป็นตัว Engineer Mesh เรียบร้อยนะครับก็ได้เห็นว่านี่มีการ ให้สีน้ำเงินเนาะแล้วก็ มีการใช้ Engineer Mesh เนี่ยในส่วนของตัว เขาเรียกว่าอะไรตรง toe box ตรงนี้ครับค่อนข้างที่จะ มีรูระบายอากาศค่อนข้างเยอะเนาะแล้วก็ด้านข้างเนี่ยก็จะเป็นวัสดุอีก อีกลายหนึ่งเห็นไหมครับเพื่อให้ระบายอากาศในช่วงของตรงบริเวณ toe box เนี่ยมีค่อนข้างเยอะนะครับผมสังเกตอีกอย่างหนึ่งคือวัสดุ ของ Engineer Mesh ในตัว หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ เนี่ยค่อนข้างที่จะแข็งนะอันนี้ผมรู้สึกเองเลยนะว่าเนี่ยผมลองจับดูเนี่ยทุกคนลองดูอ่ะเดี๋ยวผมให้ดู ผมรู้สึกว่ามันจะสักๆมันจะแข็งๆหน่อยเนาะอันนี้ก็เดี๋ยวต้องไปลองวิ่งดูนะครับเรื่องของการระบายอากาศแล้วก็การระบายความร้อนต่างๆเนอะว่าจะทำได้ดีเหมือนตัว วี สิบสาม หรือเปล่านะซึ่งในตัว วี สิบสาม เนี่ยมันมีความเป็น knit อยู่ไงมันเลยมีผมเลยมีความรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะระบายอากาศได้ค่อนข้างดีนะครับ วัสดุข้อเท้าตรงนี้จะเป็นวัสดุอีกประเภทหนึ่งนะครับจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรจะมีผิวที่ขรุขระหน่อยๆ เนาะตรงบริเวณ รับตรงตัวข้อเท้านะครับตั้งแต่ด้านข้างมาเลยนะ ตรงบริเวณข้อด้านข้างของข้อเท้าต่างๆลงถึงบริเวณของตัวส้นเท้าด้วยนะจะเป็นผิวขรุขระหน่อยอันนี้ผมลองใส่ในมอแล้วค่อนข้างที่จะกระชับแล้วก็ไม่มีอาการหลุดส้นให้เห็นนะครับตรงส่วนตรงนี้ก็จะแข็งนะตรงนี้ก็จะนุ่มหน่อย support เต็มที่แน่นอน มาดูในส่วนของเบนลิ้นรองเท้าบ้างนะครับลิ้นรองเท้าให้มาค่อนข้างหนาพอประมาณหนาเลยแหละมีเจาะรูระบายอากาศให้ ให้ด้วยนะ แต่หนาเลย อันนี้เดี๋ยวต้องลองดูเวลาเราวิ่งเหงื่อต่างๆนะครับ หรือน้ำเนี่ยที่มันลงไปชุ่มในตัวรองเท้าอะครับ มันก็จะมีการอมน้ำพอสมควรเนอะน้ำหนักตัวรองเท้าก็อาจจะเพิ่มเพิ่มเติมขึ้นมาเนอะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของการระบายอากาศและการระบายความร้อนในการวิ่งของเราเนอะต่อมาในส่วนของบริเวณของ insole นะครับ insole ถอดได้ มาถอดให้ดู นี่ insole ถอดได้นะครับ มีการเขียน generation ของ Fresh Foam ไว้ที่ตัว insole ด้วย เห็นไหม หนาพอประมาณแล้วก็นุ่ม ลักษณะคล้ายๆกันในทุกๆตัวของ Fresh Foam เลยนะ insole ถอดได้นะ แล้วจะใส่ยังไงเลยเนี่ย ทีนี้ใส่ยากครับอีก
Seconds later.
โดยรวมเป็นไง มีรูร้อย runner loop มาให้ด้วยนะครับสำหรับใครที่กลัวจะหลุดส้นนะ แต่ถ้าที่ผมใส่ New Balance มาในหลาย ๆ คู่ครับ ไม่เคยมีคู่ไหนที่จะต้องร้อย runner loop เลยนะ ตั้งแต่ผมใช้มานะ อาจจะเป็นเพราะว่ามันเข้ากับเท้าผมด้วยแหละ ต่อมามาดูในส่วนของตัว midsole และ outsole กันบ้าง นี่ midsole Fresh Foam X ใช่ไหม ใช่ Fresh Foam X เท้าความอย่างนี้ก่อน หลาย ๆ คนเป็นแฟนคลับ New Balance หรือยังไม่เคยใช้ New Balance เนี่ยครับเอ่อตัว midsole หรือชั้นโฟมของ New Balance เนี่ยมีด้วยกันอยู่ สอง ประเภทเนาะประเภทแรกคือตัว Fresh Foam X ก็คือตัวนี้นั่นเอง อยู่ในสายรองเท้า Daily Trainer รองเท้า Max Cushioning รองเท้าแนว รองรับแรงกระแทกเยอะ ๆ นะครับ ไม่ว่าจะเป็น หนึ่งศูนย์แปดศูนย์เองก็ตาม ก่อนหน้านี้ รุ่นก่อน หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ ก็จะมี แปดแปดศูนย์ นะครับ เป็นรุ่น หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ ตัวเล็กลงมาหน่อยเนาะแล้วก็จะมีตัว แปดหกศูนย์ นะสำหรับคนที่มีเรื่องของเท้าแบนต่างๆ เท้าล้มในต่างๆ ตัวนี้ก็จะเป็นรองเท้า Stability นะครับ ที่จะช่วยรองรับในเรื่องปัญหาเกี่ยวกับเท้าของหลายคนเนาะพอขยับจากตัว หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ ขึ้นมาเนี่ยก็จะมีตัว มอ วี ห้า นะที่เป็นแบบโอ้โหโฟมหนาจัดเลยนะ แต่ตัวนี้มันเป็นตัวหลักครับของ New Balance เลย New Balance เคยบอกไว้กับสื่อหลายๆสื่อครับว่าถ้าเขาทำรองเท้าวิ่งคู่เดียวได้เนี่ย เขาจะผลิตแค่ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ ครับกับอีกประเภทหนึ่งเป็นโฟมแนวซิ่งขึ้นมาแล้วของทาง New Balance เนาะนั่นคือตัว Fuel Cell หรือบางคนเรียก Fuel Cell ก็ว่ากันไปเนาะตัวนี้มันจะเป็นโฟมสายซิ่งขึ้นมาหน่อยนะครับอาจจะเริ่มต้นจากตัวท็อปเขาเลยคือ เอส ซี Elite ครับ เป็นรองเท้า Super Shoe มีแผ่นคาร์บอนใช้โฟม PEBA Base เนาะเป็นโฟมตัวท็อปเลย ให้ความนุ่ม ให้ความเบา ให้อาการดีดเด้ง จากแผ่นคาร์บอนเองก็ตาม แล้วก็จากตัวโฟมเองก็ตามที่มันรับกันอยู่เนาะลองจาก Fuel Cell มาก็จะมี เอส ซี Pacer มี เอส ซี Trainer แล้วก็จะมีตัว Rebel วี สี่ อย่างเงี้ยครับ ก็จะเป็น line up ของตัว Fuel Cell ที่เป็นโฟมอีกประเภทหนึ่งจากตัวนี้ ซึ่งวิธีการใช้งานของสองข้างนี้ครับ มันแตกต่างกันเลย ตัวนี้มันเป็น Daily Trainer ครับ ที่คุณสามารถใส่ได้ในทุกวันกับตัว Fresh Foam เนี่ยครับ Fuel Cell คุณอาจจะทำความเร็วหน่อย ซิ่งหน่อย หรือใช้ในวัน Rest Day ต่างๆนะ แต่สำหรับใครหลายๆคนครับ ที่กำลังเริ่มต้นในการออกกำลังกายครับ ผมแนะนำเลย Fresh Foam เนี่ยครับ มันเป็นโฟมที่ช่วยนะในเรื่องของการลดอาการบาดเจ็บ รองรับแรงกระแทกต่างๆเนาะเพราะเราเพิ่งเริ่มออกกำลังกายเนี่ย เราอาจจะยังต้องการการรองรับแรงกระแทกดีๆ การ support ดีๆครับ เพราะฉะนั้น Fresh Foam จะเป็นหนึ่งในโฟมที่ผมเนี่ยค่อนข้างที่จะเลือกใช้ ตัวสเปคของตัว Fresh Foam นะใน หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ วี สิบสี่ นะครับ ตัวส้นเท้าในสูง สามสิบแปด มิลนะ แล้วตัวหน้าเท้าในสูง สามสิบสอง มิล ตัวนี้ drop หก นะครับ ในไซส์ผม สิบเอ็ดจุดห้า ยู เอส ยี่สิบเก้าจุดห้า เซนติเมตร เดี๋ยวเราชั่งให้ทุกคนดูนะครับว่ารองเท้าคู่นี้น้ำหนักเท่าไหร่เนาะ อ่ะ ผมลองชั่งก่อน อันนี้คือข้างขวานะครับ สามร้อยสามสิบแปดจุดสาม ประมาณ สามร้อยสามสิบแปด สามร้อยสี่สิบ กรัมนะครับ ในข้างขวาเนาะ ส่วนข้างซ้าย อย่าลืม <laughs> ถอดนี้ออกก่อน ข้างอันนี้ข้างซ้ายนะ อ่ะ เดี๋ยวผมชั่งก่อน ข้างซ้ายหนัก สามร้อยสี่สิบจุดสี่ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ สำหรับน้ำหนักตัวนะ สำหรับในไซส์ผมด้วยนะ สิบเอ็ดจุดห้า ยู เอส นะครับ หนักประมาณ สามร้อยสี่สิบ กรัมต่อข้าง ก็เป็นรองเท้า Daily Trainer นะ แล้วก็เป็นรองเท้าแนว Recovery ต่างๆ แนว Max Cushioning ต่างๆนะ ในการรองรับแรงกระแทกเนี่ย ที่มีน้ำหนักตัวเนี่ย ประมาณ สามร้อยสี่สิบ กรัมนะครับ ในไซส์ผม อันนี้ก็ลองพิจารณาดูในเรื่องของตัวน้ำหนักเนาะ ต่อมามาดูในส่วนของตัว Outsole กันบ้างนะครับ ให้ทุกคนดูก่อน Outsole ทำไมตรงนี้ถึงเป็นสีสีเหลืองวะ ข้างเท้าด้านในด้วยใช่ไหม มีการให้สีนะครับ อันนี้เป็นสีดำเนาะ ให้มาค่อนข้างที่จะเต็มพื้นที่เลย ถ้าในตัว วี สิบสาม มันจะมันก็จะเป็นเส้นๆลงมาหน่อยเนาะ แต่ตัวนี้ก็จะให้ตัว outsole เนี่ยมาเป็นแผ่นค่อนข้างใหญ่นะครับ แล้วก็บริเวณของข้างเท้าด้านในเนี่ยก็จะมีการให้สีเป็นสีเหลืองแบบนี้เนาะ สีเหลือง เหลืองไหม มันเหมือนเสียบสีมัสตาร์ดอะครับ เดี๋ยวเราไปลองวิ่งดูครับ แต่ ตัวยางของ New Balance เนี่ย ผมมั่นใจได้ในหลายๆคู่เลยครับ ว่าค่อนข้างที่จะเกาะถนนได้ดี มาดู feeling ของตัว Fresh Foam บ้าง ต้องพูดตามจริงว่าเรายังไม่ได้ลองใส่นะ แต่เราลองบีบๆให้ดูให้ทุกคนดูก่อน เป็นไง ผมว่าผมลองบีบตอนที่ได้รองเท้ามาเนี่ยผมก็ลองบีบเนาะ มัน หลายๆคนก็บอกว่า หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ เนี่ยมันมันนุ่ม นุ่มแบบ มันไม่ได้นุ่มแล้วมันคืนแรงอะครับ มันนุ่ม แต่มันไม่มีอาการคืนแรงหรือการ responsive กลับมาให้กับนักวิ่งครับ มันเป็นรองเท้าแนว recovery รองเท้าแนว Daily Trainer ต่างๆ ที่คุณใส่แล้วคุณรู้สึกว่า เฮ้ย สบาย หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ มันเลยมี character ในลักษณะนั้นมาตั้งแต่ วี สิบสอง วี สิบสาม เนี่ยผมรู้สึกแบบนี้มาเลยคือเหยียบไปปุ๊บนุ่มสบาย แต่พอผมกดรองเท้าคู่นี้ตอนแรกครับ เนี่ยอยากให้ทุกคนลองลองลองไปดูที่ช็อปอะครับ แล้วลองไปกดดูหรือลองใส่แล้วลองกระโดดลองเดินดูครับ ผมรู้สึกว่า เฮ้ย มัน firm ขึ้นจากสัมผัสแรกเลยนะ มันรู้สึก firm ขึ้นครับ อ่ะบีบให้คนดูอีกทีนึง เบอร์บางคนแบบ เนี่ย คือถ้าเป็นรุ่นก่อนเนี่ย มันก็จะมีอาการแบบกดบีบ คือบีบและสุดเลยอ่ะ คือมันนุ่มแบบยวบขนาดนี้เลยมันเลยเป็นที่มาว่า หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ เนี่ย ทุกคนเลยรู้จักกันว่า เฮ้ย มันยวบนะ แต่มันวิ่งสบายครับ แต่การวิ่งสบายเนี่ย คุณอาจจะทำความเร็วเขาไม่ได้ครับ คุณอาจจะต้องใช้ระยะเวลานานหน่อยในการวิ่ง วิ่ง pace ช้าหน่อย อะไรเงี้ย วิ่งเจ็ด วิ่ง pace แปด อะไรเงี้ยครับ กับการออกไปวิ่งถ้าว่าเรารู้สึกว่ามันสบายเนาะ เดี๋ยวไปลองวิ่งดูครับ แล้วเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังในคลิปต่อไปเนาะ ว่าผมความคิดของผมอะว่ามัน firm ขึ้นมันจริงหรือเปล่า แต่ผมว่ามัน firm ขึ้นจริงๆ ไม่รู้ทุกคนเลย ไม่รู้ดิ ผมว่ามัน firm ขึ้นอะแต่อีกเรื่องหนึ่งครับ ของ Fresh Foam เนี่ยก็คือ ตอนนี้เรารู้สึกว่ามัน firm ขึ้นจริงครับ แต่พอคุณวิ่งไปสัก ห้าสิบ โล หกสิบ โล วิ่งไปสักระยะหนึ่งเนาะ พอโฟมมันถูก run-in มันถูกเหยียบย้ำย้ำย้ำเข้าไปในทุกวันนะครับ ตัวโฟม Fresh Foam เนี่ยมันมี character ของมันคืออาการยวบนั่นแหละครับ ซึ่งรองเท้าคู่นี้อาจจะเป็น feeling แบบนั้นก็ได้นะ เดี๋ยวเราไปลองใส่วิ่งดูแล้วเดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ทุกคนฟังต่อครับ ว่ามันจะมี feeling แบบนั้นจริงหรือเปล่า มาคุยกันเรื่องราคาของรองเท้าคู่นี้บ้างนะครับ สวยผมชอบสีน้ำเงินบอกเลย ราคาคู่นี้ราคาป้ายอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อย บาทครับ คุณได้เทคโนโลยีแบบนี้ คุณได้ดีไซน์ที่มีการปรับจาก วี สิบสาม มาแบบนี้ คุณได้สิ่งที่เขาให้มาในแบบนี้ ในราคา ห้าพันเก้าร้อย บาทครับ คุณคิดว่าไง ผมว่าราคา ห้าพันเก้าร้อย บาทกับรองเท้าแนวนี้ ผมว่าตอนนี้ ณ ตอนนี้เนาะ ราคามันค่อนข้างที่จะสูง โอเวอร์ไปนิดนึง มันควรจะอยู่ราคา อ่ะ ห้าพัน เนี่ย ผมว่ามันก็โอเค ห้าพัน ห้าพันสอง เงี้ยครับ ผมว่าโอเค ถ้าคุณนั่งราคามาต่ำกว่า ห้าพัน เนี่ย ผมว่า เฮ้ย โอเคนะ ขายได้ คนนิยมแน่นอน แต่พอตั้งราคามา ห้าพันเก้าร้อย ครับ ผมก็รู้สึกว่ามัน มันแพงไปหน่อย ไม่หน่อยอ่ะ ผมว่ามันแพงไปเยอะเลย เพราะว่าถ้าเราบวกเงินอีกพันหนึ่ง ห้าพันเก้าร้อย นี่คือ หกพัน เลยนะ ถ้าเราบวกตังค์อีกพันหนึ่งเราอาจจะได้ super trainer ดีๆหนึ่งคู่ หรือเราอาจจะได้ super shoe ในแบรนด์รองลงมาหน่อย ห้าพัน หกพัน อะไรเงี้ยครับ แต่พอ ห้าพันเก้าร้อย แผ่นคาร์บอนก็ไม่มี โฟมก็ไม่ใช่ตัวท็อป คุณได้ Daily Trainer หนึ่งคู่มาในราคา ห้าพันเก้าร้อย ผมว่ามันค่อนข้างที่จะสูงไปหน่อยนะ อันนี้ก็ลองพิจารณาดูนะครับ แต่นักวิ่งอย่างพวกเราครับ มันเป็นนักวิ่งขาช็อปกันอยู่แล้ว เราไม่มีทางซื้อรองเท้า ราคา ห้าพันเก้าร้อย หรือราคาเต็มกันแน่นอนครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงของโปรโมชั่นวันเลขเบิ้ลต่างๆ ที่ผ่านมาคืออะไร สิบ สิบ เนาะรองเท้าคู่นี้วางขายวันแรกคือวันที่ สิบ เหมือนทาง New Balance จะรู้ครับว่าพวกเราชาวไทยเนี่ยที่ซื้อรองเท้าวิ่งเนี่ยเราซื้อรองเท้าลดราคากันอยู่แล้วครับ ถึงแม้มันจะเป็นวันวางขายวันแรกก็ตาม รองเท้าคู่นี้ก็เข้าร่วมโปรโมชั่นลดราคา คุณอาจจะได้รองเท้าคู่นี้มาในราคา สี่พัน กลางๆก็ได้ ในการใช้คูปองโค้ดส่วนลดเพิ่มเติมนะครับ จากทางแพลตฟอร์มเองก็ตาม หรือจากหลายๆร้านเองก็ตามที่เข้าร่วมโปรโมชั่น สิบ สิบ และถ้าเทียบรองเท้าคู่นี้กับแบรนด์อื่นล่ะ รองเท้าในเลเวลเดียวกันนะครับ มี character คล้ายๆกัน มีวัตถุประสงค์ของเท้าคล้ายๆกันนะผมยกให้คู่แรกเลยครับ ต้องเทียบแน่นอนครับ นั่นคือตัว Nimbus ครับ Nimbus มีเวอร์ชันยี่สิบหก มีเวอร์ชันยี่สิบห้า ก่อนหน้านี้เนาะ ยี่สิบห้า อาจจะไปเทียบกับ วี ยี่สิบสาม เนาะ Nimbus ยี่สิบหก มี character คล้ายๆกัน แต่ตัวเนี้ยผมมองว่าทำออกมาได้ firm หรือแน่นเนี่ย เท่ากับในตัว เอฟ เอฟ Blast ที่อยู่ในตัว Nimbus ยี่สิบหก ครับ มีความแน่น มีความนุ่มเริ่มจะคล้ายๆกันแล้ว เพราะว่าถ้าเทียบกับตัว วี สิบสาม ครับ วี สิบสาม ค่อนข้างที่จะนุ่มและยวบกว่า Nimbus ที่ Nimbus มีความแน่นของตัวโฟมเนาะ งั้นเราลองไปเทียบกับแบรนด์อื่นบ้าง อะไร ไนกี้ไหม ไนกี้มีตัว Invincible ครับ Invincible ใช้ตัวโฟมที่เป็น Zoom X เนาะ โฟมตัวท็อปของค่ายเนาะ อาจจะเทียบได้ไม่เต็มที่ครับ เพราะว่าอาการนุ่มอาการเด้งของตัว Invincible เนี่ย ค่อนข้างที่จะมีเยอะมากกว่าตัว หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ วี สิบสี่ ค่อนข้างที่จะชัดเจนมากๆครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ Invincible มีไม่เท่ารองเท้าคู่นี้นั่นคืออะไร นั่นคือเรื่องของการ support ครับ การ support ในส่วนของ upper เองก็ตาม ในส่วนของตัวข้อเท้าต่างๆ ข้อต่อต่างๆ เนี่ย หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ เนี่ย ค่อนข้างทำได้ดีกว่าตัว Invincible มากๆครับ ในแบรนด์ Nike ก็จะมีรองเท้าอีกประมาณ สอง คู่นะที่ผมนึกถึงนะครับ นั่นคือตัว Pegasus Pegasus สี่สิบเอ็ด ใช้โฟม React มี character คล้ายๆกัน แต่ตัว Pegasus เนี่ยค่อนข้างจะแน่นและ firm กว่า ผมว่า Pegasus ค่อนข้างจะซิ่งกว่า เป็น Daily Trainer สายซิ่งออกมาแล้ว อีกตัวหนึ่งก็น่าจะเป็นตัว Infinity React ครับ Infinity React เนี่ยออกวางขายมาปีกว่าแล้วนะ ตอนนี้ก็จะอาจจะรอตัว Infinity React ตัวถัดไปเนาะ ก็อาจจะมาเทียบตัวนี้ไม่ได้ด้วยเช่นกัน และอีกแบรนด์หนึ่งที่ผมไม่เทียบไม่ได้ครับ และผมค่อนข้างที่จะสนใจมากๆครับ นั่นคือรองเท้าจากแบรนด์ Saucony ครับ ตอนนี้มี Triumph ยี่สิบสอง วางขาย Triumph ยี่สิบสอง ใช้โฟม Power Run พี บี นะเป็นโฟมที่เป็นโฟมดีขึ้นมาหน่อยจากตัวเริ่มต้นของตัว Saucony เนาะ มี character คล้ายๆกันครับ เป็นรองเท้าแนว Daily Trainer รองเท้าแนว Support รองรับแรงกระแทก ผมว่าราคาของตัว Saucony Triumph เนี่ยยี่สิบมันเป็นเวอร์ชันยี่สิบสอง แล้วมันทำมา ยี่สิบสอง รุ่นเลยนะ ค่อนข้างที่จะสูสีกับตัว หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ มากที่สุดครับ ถ้าเทียบเรื่องของการวางขายแล้วก็เรื่องของราคา เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ลองพิจารณาดูครับ ระหว่างตัว Saucony Triumph ยี่สิบสอง กับตัว New Balance หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ วี สิบสี่ เนี่ยว่าคู่ไหนเนี่ยจะเหมาะกับคุณมากกว่ากัน แล้วนี่ก็เป็นทั้งหมดกับการรีวิวแกะกล่องนะจากตัว หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ วี สิบสี่ นะครับ ฝากเพื่อนๆที่มีคำถามเพิ่มเติมกับรองเท้าคู่นี้นะ ช่วยกันคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ทีนะครับ แล้วก็ผมจะเข้าไปตอบนะครับ เพื่อจะได้มีประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนที่กำลังตัดสินใจมองหารองเท้าคู่นี้อยู่ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยเราจะพารองเท้าคู่นี้ออกไปลองวิ่งครั้งแรกกัน เพื่อให้ทุกคนได้ดู feeling ของการวิ่งกับรองเท้าคู่นี้ New Balance Fresh Foam หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ วี สิบสี่ ก่อนจากกันไปฝากเพื่อนๆทุกคนช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ให้ช่องของเราด้วยวิ่งไงอ้วน ทางช่องทางของ Facebook ช่องทางของ YouTube ช่องทางของ TikTok ใช้ชื่อ Account เดียวกันทั้ง สาม ช่องทางเลยวิ่งไงอ้วน ฝากทุกคนช่วยกันกดติดตามด้วยนะครับ ไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เราไปลองวิ่งคู่นี้กันแล้วเจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับ